สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปหาเจ้าแม็กกัน เจ้าแม็กอยู่มุมนู้นนะคะ พี่นาเชิญ
จีกูนั่งก่อนโปร
โอ้
แล้วท็อปมาตื่นหรือเปล่าท็อป ตื่นตื่นยัง
ค่อยค่อยเทศเทศแล้ว
นิสัยแบบนี้กินเหล้ากับยุงมูไม่มีจะให้ปากโคกากกูได้นอนกินทุกคนหมู่บ้านมาที่เมาก็บ่ได้ตอนมันเข้าเมาก่อนได้ถูกตอนใหม่ อ่ะ เออ ว่าที่หมอลำที่ถือกวดตัวบ้าน กินก็กินไปไปอย่างหลาหลาอยู่นั่น แก้ปากจะไปเลยกินเนี่ย ว่าโอ้ยตายตายตาย ฮะ บ่ได้สนใจแล้ว
สวัสดีค่ะ
กินต่อกินกันเราไม่ได้กินนะ
เจ้าแม็กอยู่ไหนนะเจ้าแม็กนู่นเจ้าแม็กอยู่นู่นเลย ท้ายเลยท้ายเลย ทองใบสองทองใบสอง น้องปิงอยู่ตรง ตรง
เอาที่ตัวใหม่ที่สามีไม่จะมาถึงตัว เออไม่ขอกินนะ ไอ้นี่เมื่อกี้ทางงานยังเอา ดูอะไรที่ของมันเนาะ มาหาแล้วก็เอาในหน่อยมากันเหรอ เออ เออครับตามบารมี อะไรก็ตามบารมี
เชือกแล้วนะคะ เอ่อ เฟซบุ๊กมันตัดนะคะ เดี๋ยวน้องปิงจะไปไลฟ์ใน ในต่อต่อ นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในต่อต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวปิงมาใหม่